บางคนเนี่ยเกิดจากภาวะที่เลือดพร่องเลือดน้อยจนไม่มีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงผิวหนังก็ทำให้เกิดผื่นผิวหนังได้ง่ายค่ะ
เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ความสมดุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สุขภาพดีกับแพทย์แผนจีน เจาะลึกเคล็ดลับการดูแลกายและใจด้วยศาสตร์จากธรรมชาติ กับกุยลิ้มฮึ้งคลินิกค่ะ
วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของผื่นแพ้ผิวหนังเป็นโรคยอดฮิตอีกโรคหนึ่งของช่วงนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เป็นผื่นแดงๆค่ะ ขึ้นตามผิวหนัง พอเรายิ่งเห็นเนี่ย เราก็จะรู้สึกคันเนาะ แล้วเราก็เอามือไปเกามัน ยิ่งเกายิ่งคัน ยิ่งคันก็ยิ่งเกาเข้าไปอีก มันวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่เจ้าเล็บของเราเนี่ยที่ไปเกามันนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ เพราะว่าเล็บเราบางทีมันก็ไม่สะอาดเนาะ อาจจะทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น หรือบางทีเล็บของเราเนี่ยมันแหลมคมเนาะ เกิดการขูดกับผิวหนัง ทำให้ผิวหนังเกิดการอักเสบ การรักษาก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่ามันเป็นมากขึ้นเนาะ แต่ผื่นวันนี้ที่หมอจะมาพูดถึงก็คือผื่นแพ้ลมพิษค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยเป็นกันแน่ๆ อาการผื่นแพ้ลมพิษเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจาก 1. การแพ้ยาเนาะ 2. แพ้อาหาร 3. แพ้อากาศค่ะ แล้วยิ่งช่วงเนี้ย PM 2.5 ค่อนข้างเยอะเลย คนที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยก็มักจะมีอาการแพ้ง่ายนะ บางทีเนี่ยก็จะเป็นผื่นปื้นๆหนาๆขึ้นตามบริเวณผิวหนังตามร่างกาย มันจะแรนดอมไปเรื่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาลำตัวแผ่นหลัง หรือบางคนเนี่ยไปขึ้นที่ตาก็ตาบวมได้ หรือว่าปากบวมได้ ในทางแผนจีนค่ะ ก็มองว่ามันเกิดจากความไม่สมดุลของร่างกายนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชื้น ความแห้งนะคะ หรือว่าลมจากภายนอกที่มากระทบกับร่างกาย ทั้งลมร้อนลมเย็น หรือบางคนเนี่ยเกิดจากภาวะที่เลือดพร่อง เลือดน้อย จนไม่มีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงผิวหนัง ก็ทำให้เกิดผื่นผิวหนังได้ง่ายค่ะสำหรับกลุ่มอาการของผื่นแพ้ลมพิษเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่างเนาะให้มองภาพง่ายๆก็คือ1ก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นผื่นแพ้ลมพิษแบบเฉียบพลันนะคะไอ้กลุ่มเนี้ยมันจะหายได้เองระยะเวลาเนี่ยจะไม่เกิน6สัปดาห์ แต่ชนิดที่2เนี่ยค่ะมันคือผื่นแพ้ผิวหนังแบบเรื้อรัง อันเนี้ยก็คือจะเป็นๆหายๆนะใช้เวลานานแบบเกิน6สัปดาห์ขึ้นไปก็ยังไม่ค่อยจะดีขึ้นก็ยังเป็นเรื่อยๆ จนบางคนแบบกลายไปเป็นโรคประจำตัวของตัวเองไปแล้วเนาะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าผื่นที่เราเป็นเนี่ยมันเกิดจากความไม่สมดุลของร่างกายแบบไหน เดี๋ยววันนี้หมอจะมายกตัวอย่างผื่นให้ดูนะคะ ถ้าผื่นที่เกิดจากความร้อนในร่างกายที่มีมากเกินไปเนี่ยมันจะมีลักษณะแดงสีแดงเลยแดงชัดเจนแล้วก็คันมากนะเมื่อไหร่ที่เรา ออกไปเจอแดดหรือว่าโดนลมร้อนจากหน้าเตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาการมันก็จะเป็นมากขึ้นอันเนี้ยก็คือจัดอยู่ในกลุ่มที่ความร้อนเกินเนาะ กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มที่ ข้างในเนี่ยมันมีความเย็นสะสมมากเกิน เมื่อไหร่ที่อากาศเย็นหรือว่าเราเข้าไปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมักจะมีอาการหนักมากขึ้นเนาะผื่นชนิดนี้จะไม่ค่อยแดงเท่าแบบแรกนะ อันนี้ก็จะสีจะค่อนข้างซีดนิดนึง แต่ก็มีอาการคันเหมือนกัน นะคะสำหรับกลุ่มถัดมาก็คือเป็นผื่นที่แบบเกิดจากเรื่องของความชื้นในร่างกายที่มีมากเกินไปนะคะ ไอ้กลุ่มเนี้ยเมื่อไหร่ที่มีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน หรือวันไหนที่ฝนตกเนี่ย อาการคันเราจะเป็นมากเป็นพิเศษ นะกลุ่มนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยร่วมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นย่อยยากหรือว่าถ่ายเหลว แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่หมอจะยกตัวอย่างก็คือกลุ่มของเลือดพร่องเนาะเลือดน้อยนะคะ ความพิเศษของมันก็คือผื่นมันจะชอบเป็นตอนกลางคืนไม่รู้ทำไม กลางวันเนี่ยไม่คันเลยแต่จะชอบไปคันช่วงตอนกลางคืนนะแล้วก็จะมักจะมีอาการแบบเวียนหัวมึนหัวง่ายด้วยนะคะลองฟังกันมาแบบ4ตัวอย่างและเพื่อนๆคิดว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนลองพิจารณาดูว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีอาการคันมากขึ้นนะหรือว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้มันทำให้อาการของเรามันเป็นหนักมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นการประเมินเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะคะแต่ว่าถ้าทางที่ดีหมอก็แนะนำว่าเข้ามาตรวจกับแพทย์แผนจีนนะก็จะทำให้รู้สาเหตุของการเกิดโรคของเราเนี่ยได้ดีที่สุดเราจะได้หาวิธีการรักษาที่ต้นเหตุได้ถูกจุดในทางแผนจีนเนี่ยถามว่าการรักษามีอะไรบ้างเนาะก็จะมีในกลุ่มของเรื่องของยาสมุนไพรนะคะแล้วก็จะทานเพื่อปรับสมดุลร่างกายขับพิษร้อนขับพิษเย็นออกแล้วก็บำรุงเลือดเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงผิวหนังได้ดีขึ้นนะหรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานยาขมๆค่ะมันก็จะมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือการฝังเข็มการฝังเข็มก็จะฝังไปตามจุดเส้นลมปราณของร่างกายเนาะกระตุ้นในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดระบบภูมิคุ้มกันเมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันเราทำงานดีอะค่ะอาการแพ้ต่างๆมันก็จะหายไปแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูแลตัวเองง่ายๆได้ที่บ้านก็คือการคุมอาหารและก็การออกกำลังกายค่ะการคุมอาหารเราจะต้องหลีกเลี่ยงพวกของหมักดองนะหน่อไม้ปลาร้าอะไรพวกนี้จะต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็พวกกลุ่มอาหารทะเลค่ะเพราะว่าอาหารทะเลบางชนิดเนี่ยมันจะมีเปลือกนะจะมีสารไคตินซึ่งแบบคนค่อนข้างที่จะแพ้เยอะนะคะก็ต้องหลีกเลี่ยงของจำพวกนี้ไปก่อน แล้วก็การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญนะคะออกกำลังกายกระตุ้นให้หัวใจเกิดการเต้นเนาะมันก็จะมีการ เขาเรียกว่า สูบฉีดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็จะทำงานได้แข็งแรงขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้ทุกๆคนก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาวได้เลยค่ะ จบแล้ว